คืออยากจะให้พวกเราเพิ่มขึ้นมาตรงที่ เรามีทาน แล้วก็ให้เรามีศีลเนี่ยแล้วมาปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะเรียกว่าเป็นผู้มีศีล แล้วก็มีภาวนา ตามที่เรากำหนดเอาไว้ว่าห้าวันเจ็ดวันเก้าแปดวันเก้าวันอะไรเงี้ย ก็ดูสังเกตดูนะ <coughs> คือสมมติว่าเรา ตั้งกันเอาไว้ บวชเนกขัมมะเจ็ดวัน ภายในเจ็ดวันเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่เรามาบวชและใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในพระพุทธศาสนา อยู่ในร่มผ้ากาสายะ แห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อเรามาแล้วเนี่ยมันก็จะมี ข้อวัดที่พึงปฏิบัติที่เรียกว่าเป็น สงฆ์สาวกหรือว่าเป็นสาวกสาวิกา อันบวชอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นพระสงฆ์สาวกนะอย่างพวกเรามาบวชเนี่ยธรรมะถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสาวกสาวิกา อืมนะก็คือเป็นลูกพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะก็เป็นนักบวชนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเข้ามาสู่ ร่มผ้ากาสายะแห่งพระศาสดาแล้ว ภายในกำหนดเวลา วันเก้าวัน ก็แล้วแต่ที่เราจะกำหนดเป็นเป็นช่วงเวลา เราต้องทำให้มันได้ นะ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น แล้วก็ ปัดกวาดเช็ดถู ดูแลเสนาสนะที่พักอาศัยของตัวเอง อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า ข้อวัด ที่ภิกษุสาวกทั้งหลายที่พึงประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่ามานั่งหลับตาอย่างเดียวเป็นการปฏิบัติมันไม่ใช่นะ คือการปฏิบัติเนี่ยก็คือนี่แหละดังที่พูดมา ข้อวัดที่พึงปฏิบัติ แล้วข้อวัดเหล่านี้เองเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส ขัดเกลากิเลสส่วนหยาบ ให้มันออกไป แล้วกิเลสส่วนละเอียด ก็คืออยู่ในจิตใจ แล้ว ส่วนหยาบภายนอก ที่เราทำกันมันมันละเอียดมันสะอาด มันสะอาดภายนอกมันก็ส่อไปถึงภายใน อืม แต่ถ้ามันสะอาดภายใน มันก็บ่งบอกออกมาถึงสภาพภายนอกที่เราเห็นเห็นกัน นี่แหละเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ทั้งภายนอกและภายใน แต่ถ้าเราจะคิดว่า เรามาปฏิบัติจิตตภาวนา เราไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อม และชีวิตความเป็นอยู่ใจปฏิบัติธรรมอยู่ อันนั้นล่ะเรียกว่า สกปรกตั้งแต่ภายนอกยันถึงภายใน สกปรกตั้งแต่ภายในออกมาสู่ภายนอก นั่นเรียกว่า ไม่ใช่เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติอันใดเลย คือเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมนั่นเอง ยิ่งเรามาสร้างบาปสร้างกรรมสร้างภาระ อะไรต่างๆให้กับภพ ให้กับกิเลสของตนเองให้มันพอกพูนหนาขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือให้เข้าใจ ที่เราเรียกกันว่าพระป่าเป็นพระปฏิบัติ อย่างญาติโยมไปวัด อย่างมาวัดปฏิบัติถือศีลปฏิบัติธรรมแต่ก็ไม่ได้มาปฏิบัติอะไรเลย มานั่งมากินมานอนอยู่เฉยๆอันนั้นก็คือไม่ได้ปฏิบัติ ก็คือรกรุงรังทั้งภายนอกและภายใน เพราะนั้นแล้ว <coughs> ในกิจกรรมทางพุทธศาสนาเมื่อเราตั้งใจมา ก็ให้ให้เรา เช้าขึ้นมาก็ทำวัดสวดมนต์เช้า ร่วมกับหมู่คณะตอนเย็นก็ ร่วมทำบุญร่วม ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมร่วมกับหมู่คณะและครูบาอาจารย์ นะ เวลา <coughs> หลังจาก เสร็จนี้แล้วเราไป ปฏิบัติแบบ ก็เรียกว่าด้วยตัวของเราด้วยตัวเราเอง จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะเดินก็ได้ เอ่ออันนั้นเป็นการปฏิบัติส่วนตัว นะมันคำว่าวัดปฏิบัติเนี่ยมันมีทั้งส่วนตัวและส่วนรวม นะก็คือให้มันสอดคล้องไปด้วยกัน จะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง นะ ได้เวลาพักผ่อนเราก็ต้องพักผ่อนให้กับตัวเองให้กับสภาพร่างกายธาตุขันธ์ ทีนี้พอได้เวลา ปัดกวาดลานวัดเราก็ช่วยกัน ถึงเวลาดูแลห้องน้ำห้องท่า ของของที่ใช้ของของพวกเรา ที่มาใช้ชีวิตร่วมกันเราก็ช่วยกันทำช่วยกันทำแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วมันก็เสร็จ นะพอเสร็จแล้วเราก็ นั่งพักผ่อน หรือจะไปเดินโยกมนั่งสมาธิ ให้กับตัวเอง หรือช่วยล้างถ้วยล้างจานเก็บผักเก็บหญ้าอะไรต่างๆก็ว่ากันไป คืออันนี้เขาเรียกว่าร่วมประพฤติปฏิบัติร่วมอยู่ร่วมกินร่วมนอน เอ่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันภายในวัดวาอาวาสใน ในกรอบในขอบเขต ของศีลของธรรม อันนี้มันเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส ขัดเกลาความชั่วร้ายอะไรต่างๆที่มันมีอยู่ในจิตใจเนี่ยออกไป วันละเล็กวันละน้อยทีละเล็กทีละน้อย แล้วในที่สุดจิตมันก็จะใสสะอาดปราศจากมลทินนะ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพวกเราตั้งใจมา พวกเราก็ต้องร่วมกิจกรรม ให้ได้ อพอผ่านพ้นไป หกเจ็ด วันเราสึกไปเราก็บอกว่าโอ้โหมาเที่ยวนี้คุ้มเหลือเกินทำได้เต็มที่ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง คือผิดพลาดก็น้อย ไอ้ถูกนี่เป็นส่วนมาก เราก็จะได้ประเมินผลให้กับตัวเองได้ นะ แต่ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องบอกต้องแจ้ง หัวหน้าไว้ นะ บอกว่าโอ้ยเนี่ย ค่อยบ่สบาย ไม่สบายจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเอามาตรวจดู มันป่วยการเมืองหรือมันป่วยขี้คร้าน ก็จะได้เช็คดู ถ้าเออมันป่วยจริงก็ยกเว้นว่าอ้าวเดี๋ยวไปรักษาตัวก่อน ก็ให้พักผ่อนให้กินอยู่กินยาอะไรก็ว่าไป นะ นี่ถ้า ถ้าเราอยู่ด้วยกัน นะมันเจ็บมันป่วยมันไม่สบายอะไรยังไงก็ให้บอก ให้บอกซึ่งกันและกันแล้วก็แจ้งให้กันรับทราบ ถ้าไม่นั่นแล้วก็หมู่คณะก็จะได้สงสัยว่าเอ๊ะ อะไรอย่างเนี้ยนะไข้ก็คือไข้จริงๆเราก็ยอมรับว่าไข้จริงป่วยจริงๆมันลุกไม่ขึ้นมาไม่ไหว อืมอันนี้ก็บอก ถ้าไม่บอกก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ <coughs> ก็คือเอาความขี้เกียจขี้คลาน เข้ามาในวัดในวามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะต้องเอาความขยันหมั่นเพียรมานะ อันนี้ก็ทำเท่าที่เราทำได้ เท่า สิ่งของเราก็ใช้สอยมันไปเท่าที่เรามีอยู่ เราไม่ได้ไปค้นคว้าหาอะไรมาหรอก เอาเท่าที่มีอยู่นี่แหละ ใช้กันอยู่แค่นี้ แล้วก็ช่วยกันทำอย่างนี้นี่แหละเรามาปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง แล้ว สติปัญญาบุญกุศลสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราเอง นะ แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็จะไม่ได้นะอันนี้ร่วมกิจกรรมให้เต็มที่เลย นะ พวกเราเคยเป็นนัก